สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆท่านนะคะ วันนี้พามาชมฝายแม่น้ำวัง ที่บ้านสบปุงนะคะ ยังคงความสวยงามเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าน้ำจะลดไปบ้างนะคะ แต่ความงามก็ยังคงหลงเหลืออยู่นะคะ เป็นฝายกั้นแม่น้ำวังนะคะ ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ มีหลายชั้นนะคะเพื่อนๆ สวยทีเดียวนะคะ มาชมกันเลยค่ะ เพื่อนๆคะ มีคน ตกปลาด้วยนะคะ หลายคนนะคะเพื่อนๆ สวนเฉลิมพระเกียรตินะคะ ก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะคะ ต้นไม้ก็ยังสวยเหมือนเดิม มาค่ะตามมาชมนะคะเพื่อนๆ ตอนแรกว่าจะไลฟ์สดนะคะ แต่เสียงน้ำดังมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้มาเที่ยวนี่ติดใจเลยนะคะ เพราะสวยจริงๆนะคะ ยิ่งตอนนี้เห็นเป็นชั้นๆนะคะ หลายชั้นนะคะ ถ้าน้ำเยอะเราจะไม่เห็นนะคะ เราจะเห็น ประมาณสองชั้นนะคะ นี่เห็นหลายชั้นนะคะ วันนี้ฟังเสียงน้ำนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้เปิดดนตรีบรรเลงนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อนะคะ ดนตรีบรรเลง ฟังเสียงธรรมชาติบ้างนะคะ ลดเสียงลงไปแล้วนะคะ ถ้าไม่ลดนี่โอ้ ดังมากนะคะ เสียงน้ำนะคะ Thanks for watching. See you again tomorrow. ขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิป หากคลิปนี้เพื่อนๆชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย